เฮ้ยแก
อะไรหรอ
มีคนทักมาด้วยอ่ะหล่อมากเลยอ่ะ
วิหน้าตาดีเชียว
เขา เขาชื่อมอเมฆนะกะกะ ตอบดีไหม
จะเชื่อใจเขาได้เหรอ
ตอบไปเถอะหน้าตาดีขนาดนี้
ตอบเถอะ อืม
รู้หน้าไม่รู้ใจนะเว้ย
หุยจุกตลอดแหละเธออะ
แล้วแต่นะ ถ้าโดนหลอกขึ้นมาอย่าร้องไห้แล้วกัน
ไม่ร้องหรอก
ชื่ออะไรครับ
โอปอค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
สิบสองค่ะ พี่ล่ะ
สิบสี่ครับ
ห่างกันเยอะเลยนะเนี่ย
สองปีเอง
อืมพี่ชื่ออะไรคะ
เมฆครับ
ชื่อหล่อเชีย
ขอบคุณครับ
ทำอะไรอยู่คะ
กินข้าวครับ
พี่อยู่โรงเรียนอะไรเหรอคะ
สิริครับ
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์นี้ว่างไหมครับ
ว่างค่ะ
พี่จะชวนไปดูหนัง
เฮ้ยแกพี่เขาชวนฉันไปเที่ยวด้วย
ไปดิไปดิ
ไป
เขาว่าไม่นะ
หุยทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดถูกหลอกขึ้นมาแกจะทำยังไงล่ะ ใครจะช่วยแก
ไม่หรอกพี่เขาหน้าตาดีจะตาย
อืมพูดก็หวาน
อืม
เห็นเป็นไรเลย
ถ้าได้เป็นแฟนแล้วเดินจูงมือกันนี่คนอื่นอิจฉาแย่เลยนะ
เขาว่าไม่นะ
งั้นวันเสาร์อาทิตย์ ไปเป็นเพื่อนหน่อยได้ปะ
อืม ไม่ไม่
ไม่ เราไม่ว่าง
ไม่ว่าง
ติดทำงานหลายอย่างเลยแหละ
ใช่มีติวด้วย
เดี๋ยวไปช่วยไหมเดี๋ยวค่อยไปพร้อมกัน
ไม่อ่ะ
เขาว่างานเขาเยอะตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย
อืม
เฮ้ยพี่เขาส่งมาเรียบตอบนะคะ ค่ะ เอาไงดีอ่ะ อยากมีเพื่อนไปด้วยอ่ะกลัวเหมือนกันนะ
เราสองคนไม่ไปแต่อยากให้แกไป
เผื่อความรักจะสมหวังไม่ใช่เหรอ
อืม
งั้นก็ไปคนเดียวก็ได้ ไปค่ะ เอ๊ะพี่เมฆไปไหนนะนัดกันมาเจอที่นี่ก่อนไปโรงหนังนี่นะ เอ้ยนั่นไง ใช่พี่เมฆหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับ ผมไม่ใช่เมฆครับ
อ้าวแล้วพี่เมฆอยู่ไหนล่ะ
ผมเองครับ ผมเมฆครับ
ไม่เห็นเหมือนในเฟซเลย ไม่จริง ไม่จริง
โอปอเป็นอะไร
เป็นไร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 
ฉันฝันนะแก
ฝันอะไร
ฝันอะไร
ฝันว่าพี่เมฆเป็นคนแก่อะ
เห็นไหมนั่นไงบอกแล้วไม่เชื่อแล้วแก
ก็ได้อยู่อ่ะ
เขาผิดใช่ไหมอะ
เออผิดทั้งคู่นั่นแหละน่ะ
แต่ดีนะที่ครั้งเนี้ยแกยังไม่ได้ไป ถ้าแกไปนะแกต้องถูกข่มขืนแน่เลย
โชคดีนะ คนหุ่นเพียวๆอย่างฉัน ไม่ถูกข่มขืนหรือไม่ถูกขายตัว
ยังจะเล่นมุกอีกนะแกไปไปเรียนพิเศษกันเถอะ
ปะ
ปะ